โอ้ทำไมกะกฐินน้ำท่วมอย่างนี้ล่ะครับ
กะว่าจริงๆลอยกระทงนี่น้ำไม่ท่วมหรอกครับต้องลงแล้วลมเหนือมาพายุไอ้ลมเหนือมาเขื่อนปล่อยน้อยลงก็ก็ลงแล้วมันก็ลงแห้งไปแล้วด้วย
เออ
แล้วเพิ่งมาสองวันนี้ท่วมเลย
โอ้
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยตรงลานวัดเนี่ยไม่มีน้ำนะ
อืม
ระยะเวลาแค่ตีสามน้ำมาเต็มหมดเลย
โอ้โหล่ะ
ครับ
สองคืนที่ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ
สองคืนที่เป็นเมตรครับ
ฮะ
เป็นเมตรครับ
โอ้ เป็นกฐินน้ำไปเลยพระอาจารย์
เพราะว่าตรงนี้แห้งหมดแล้วที่ลงไปอ่ะ
อ่า
ผมถึงดีใจแล้วว่าลอยกระทงเนี่ยน้ำไม่ท่วมแน่ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง ชาวบ้าน
อ๋อ
แต่ก็ลำบากแต่ก็ได้วัดน้ำใจ น้ำใจว่าเอออารีกันช่วยกัน ว่าประคับประคองกันคนใช้ถนนหนทางก็โอเคให้อภัยวัด นี่น้ำใจของชาวบ้านทั้งที่ทุกข์นะ เมื่อวันที่วันที่สองอ่ะสบายใจแล้วว่าน้ำแห้งหมดแล้ววัดฝั่งนู้นทอดมาใส่ที่เราผมไม่ทอดวันอาทิตย์เพราะอะไรเพราะมันสองวัดชนกันวัดฝั่งนู้นต้องใช้สถานที่เราพอว่าใช้สถานที่เราปุ๊บเนี่ยเราไปแข่งมันก็จะ เป็นความลำบาก เราก็ทนให้เขาก่อนเราขอเป็นคนสุดท้าย เสียสละให้คนอื่นก่อน
อ๋อ
เพราะว่าสภาพแบบนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ว่าข้อสำคัญคือ เราทำใจให้อยู่ได้
วัดเองมีแผนจะทำคันป้องกันน้ำไหมครับ
มีครับมีครับ
เหรอครับ
มีครับมีอยู่ครับมีอยู่
อืม
มีอยู่ตรงนี้ข้างหลังข้างๆ ทางเทศบาลก็จะมาทำป้องกันน้ำให้เอาไว้ตรงนี้เป็นศูนย์พักพิงเวลาน้ำท่วม